ร่วมทำงานกับที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างกับซีรีส์มองการจาก
ครับ ไปทำงานกับญี่ปุ่นถ่ายซีรีส์ที่ญี่ปุ่นสนุกสนานอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเขาดูแลดีมาก
อ่า
เออ
เห็นบอกว่าเขาทำตามคิวเป๊ะๆเลย
ใช่ใช่แบบว่าคือ อย่างที่เรารู้กันว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ทุกอย่างเป๊ะหมดแบบรถไฟบอกว่าจะมากี่โมงก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีวันที่แบบว่า วันที่แบบ เขานัดผม6 โมงที่ที่พักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีรถมารับผมก็ลงมานั่งรอประมาณสักแบบว่าตี 5:59แล้วมันเงียบมันเงียบมากมันไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ย อยากเห็นนะว่าแบบว่าความเป๊ะของเขาจะถูกแบบว่าทำลายลงไหม ตี 5:59ก็คิดอยู่ บอกพี่อุ๋มที่ไปด้วยกันบอกพี่อุ๋มเนี่ยผมว่าเขา late แน่เลยวันนี้พี่เขาต้องทำลายกฎระเบียบของตัวเองที่มีมานานอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะเลขเวลาตี 5:19กำลังจะเปลี่ยนเป็นเลข6ปึ้ง
มาละ
ผมมองที่พื้นอยู่ล้อค่อยๆขับเข้ามา6 โมง
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรครับผมแค่รู้สึกว่าเข
เออ
เป๊ะ
าเป๊ะ
อ่ะเห็นบอกว่ากระแสดีมากที่นู่น
มากๆอ๋อครับก็ ดีใจที่ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยพอได้มีโอกาสดูครับมันสนุกเป็นซีซั่นที่3แล้วครับ The Great Haruko
อืมไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตอนที่เขามาสนใจเขาบอกเหตุผลยังไงว่าทำไมเขาถึงสนใจเรา
เออ ว่าถึงต้องทำไมเขาเลือกเรา
ผมไม่ได้ถาม ครับผมไม่ได้ถามครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะถามทีมงานญี่ปุ่น อีกทีครับ
อ่ะรู้สึกไงที่เขาเลือกเรารู้สึกไงที่เขาเลือกเรา
แล้วเราคิดว่า
ผมดีใจมากผมสนุกสนานเพราะว่าผมชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ enjoy กับการกินอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอไปญี่ปุ่นก็ได้กินข้าวกองเป็นอาหารญี่ปุ่นทุกมื้อแค่นี้ก็ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอได้ร่วมงานแล้วมันได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับเราจากการร่วมงานกองต่างประเทศ
ผมว่าอย่างแรกอะสำหรับผมในฐานะนักแสดงมันทำให้เห็น เฉดของการแสดงของนักแสดงต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราอยู่ใน วัฒนธรรมที่แตกต่างกันอะวิธีการแสดง pacing ของแม้แต่การพูดการเคลื่อนไหวอะมันต่างกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เฉดใหม่ๆของ acting อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็ทีมงานก็น่ารักมาก ทุกคนแบบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ
อืม จริงรู้สึกไงว่าในประเทศไทยเราก็ดังอยู่แล้วพอมันก็เลยดังไปถึงญี่ปุ่นตรงนี้มันต้องปรับตัวยังไงกับ เรื่องพวกนี้
จริงๆก็ไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรเยอะครับเพราะว่าเหมือนกับโชคดีที่เจอคนรอบข้างที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไทยก็เนี่ยมีทีมอนง
เออ
ที่น่ารักมากๆคนรอบตัวน่ารักแล้วก็ไปเจอญี่ปุ่นก็น่ารักมากตอนนี้ก็ปิดกล้องก็ปฏิญาณเป็นแก๊งลูฟี่ครับขึ้นเรือ
อ๋อ
เรียกว่าแฟนคลับเราตอนนี้
ด้วยกัน
worldwide มากแบบว่ามี inter fan แล้วก็มีแฟนไทยเยอะไปหมด
ครับ ใช่ๆวันนี้ก็มาด้วยแฟนๆอย่างญี่ปุ่น
อ่ามันทำตัวลำบากมันทำตัวลำบากมันหมายถึงว่าเขามากรีดรอเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เลยครับผมก็ปกติ
อ่า
enjoy ดีใจที่ทุกคนมาครับ
อย่างที่ญี่ปุ่นมีคนจำเราได้เยอะไหมฮะ
เออ
จีจีจี
เขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราว่าอะไร
เออเขาเรียกอะไรเรียกว่าอะไร
เขาเรียก
สาวญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
จีจี
จี
ครับจีสั่งจีสั่ง
จี้เหรอ จี้สั่ง
เออ
จีสั่งครับ
อ๋อ
เออ
มีบ้างครับเพราะว่าล่าสุดไปโอซาก้ามาครับแล้วก็ไปตลาดปลา
จีสัก เออ
คุโรมงครับแล้วก็ไปกินปลาทูน่าที่แบบว่า ที่ตลาดเขาก็จะแล่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำผมได้ว่าคนนี้เล่นเล่นซีรีส์ที่ญี่ปุ่นอยู่เขาก็เลยตามให้ไปแล่
อ่าแรกสด
อ๋
อ๋อ
ใช่ถ่ายรูปมายังไม่ลงเลยครับว่าจะตัดมาลงอยู่ฝากดูได้ไหมครับ
อ
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากแค่ผมไปแล่ทูน่าแต่ว่ามันเป็นทูน่าชิ้นละ2 ล้านเยนนะครับ มันใหญ่มากใช่ครับก็เลยตื่นเต้น
แล้วเราแรกเราได้กินไหมหรือว่า
ขอให้ผมชิมด้วย ผมใช้มือกินเลย เดี๋ยวผมจะรีบตัดคลิปมาครับ
อย่างพอความดังมันเข้ามามันทำตัวลำบากไหมการไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วย character เรามันค่อนข้างชัดเจน
จริงๆมันก็มีจุดที่ยากแล้วก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า จริง ๆ ก็จะพยายาม คือผมว่า มันเป็นทั้ง ข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
อยากจะใช้สิ่งที่มีตรงนี้ส่งต่อพลังบวกให้ทุกคนในแต่ละวัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถามว่ามันดีมันดียังไง
มันดีคือสำหรับผม ผมรู้สึกว่าเราได้เป็นเหตุผลในรอยยิ้มของใครสักคนในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เออตั้งแต่เด็กแล้วว่ามันยากนะ ชีวิตอะมันเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอได้เป็นเหตุผล
อ่า
ให้เป็นรอยยิ้มของใครสักคนเล็กๆ เพื่อมีกำลังใจในวันต่อไป ผมรู้สึกว่ามันมีความหมายต่อผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย เออดีใจที่ได้ส่งต่อ
อ่าแล้ว
ไอ
สิ่งเหล่านั้น
อ่ะแล้วจุดที่มันยากอ่ะแล้วจุดที่มันยาก
ข้อไม่ดีคืออะไรที่แบบไม่ดีคืออะไร
ก็ จุดที่มันยากเหรอครับ บางทีก็ การที่จะต้อง ประคองตัวเองอยู่ใน
อยู่ในแบบออกเป็นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บางอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่า ใช่ๆแบบว่าผมก็เป็นพยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับ แต่ก็รู้ว่าแฟนๆเป็นเด็กๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามที่จะเป็น
ตัวอย่างที่ดีเหรอ
คือ
อ่ะมันก็พี่ถามเลยเป็นตัวเองเราต้องเป็นตัวอย่างมันยาก
จริง
เออ
ไหม
ผมรู้แล้ว จริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ยาก แต่ว่า เหมือนการที่มีแฟนๆมาอยู่ตรงเนี้ยครับ มันทำให้ผมมีสติมากขึ้นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ เอาจริงๆเหมือนพอผมรู้สึก พอเขาให้ผมเป็นกำลังใจของเขาผมก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโอเค มันก็เป็น ทำให้เรามีสติมากขึ้นเลย
มันต้องปรับตัวเองเยอะไหมอะ
ไม่งั้นพอคนดังมากๆหรือว่าต้องเลิกอะไรไปไหมเลิกในสิ่งนี้ไปเพื่อที่จะไม่ให้ คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหม
ไม่ ให้แฟนๆผิดหวังในบางเรื่องเออ
ไม่เลยครับไม่เลยผมเป็นเหมือนเดิมเลยครับ
อ่า
แต่ว่าผมเป็นแบบ
เป็นจียังไงก็จีอย่างนั้น
เป็นคนเดิม ติ๊งต้องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็จะมีสติมากขึ้นครับ
อย่างดาราบางคนพอมีคนรักมากๆมันก็จะมีพวกสาแสงที่แบบรักเรามากไม่อยากให้เรามีแฟนจีกลัวว่าอนาคตมันจะเกิดอย่างนั้นหรือว่าทุกวันนี้มันมีแล้ว
จริงๆก็มีบ้างครับแต่ว่า
ที่บอกห้ามเรามีแฟนห้ามเราคุยกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่แฟนคลับผมน่ารักยังไม่มีใครห้ามอะไรครับ
อ่า
ใช่ๆแล้วก็ เออผมโชคดีที่แฟนๆของผมน่ารักครับ
มันกลัวไหมในอนาคตถ้ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันจะมีวิธีรับ
ไม่กลัวผมจะส่งพลังบวกให้เขาครับ
เอออะไร
พลังบวกไม่ใช่
อะไรคนจะห่วงศิลปินของเราว่าห้าม
เอียง
ครับ
มีแฟนห้ามอะไรอย่างเงี้ย
พลังบวกไม่พลังบวก
<chuckles> เฮ้ยหมายถึงจริงๆนะพี่หมายถึงว่าคือคนเราอะ
เออ
ต่อให้เป็นชาแซงหรือว่าจะเป็นภาวะอะไรก็ตามอะมันแปลว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งทำให้เรามีภาวะนี้
อ่า
อ่า
แสดงว่าการ มันแปลว่าเขาต้องการการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง
อ่าแต่จริงๆด้วยความที่เป็นจีไงแล้วแฟนเราส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเยอะ
ไอ ผู้หญิง
ครับ
มันก็จะต้องมีความที่ห่วงในตัวความเป็นจีอย่างเงี้ย เรามีการทำความเข้าใจกับแฟนคลับไงหรือว่าเราแสดงออกชัดเจนว่าเราก็คือเรา
เขาดูไม่ห่วงเลยนะ
เออ
ห่วงพี่เหรอ
อ่า
มันยังไม่ถึงเวลาจ้ะ
ห่วง
ยังไม่ถึง
เขาบอกว่าห่วงนี่ไง
เออไม่อะไรคนจะแซวว่าเฮ้ยถ้าเป็นจีดังขนาดนี้มีแฟนได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าอนาคตอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
ระวังพาทัวร์รอแล้วเนี่ย
เออ
เออ
เออแบบจีจะมีแฟนจริงๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
นั่นน่ะสิผมยังไม่ถามเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จผมเดินไปถาม
อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวไปถามว่าตัวต่อตัวเหรอ
ไอ้จริงถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าเกิดเรามีแฟนเขาจะโอเคไหม
เออ เออ
ผมคิดว่าโอเค
เออ
เพราะว่า ผมว่าเราเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรคอย support ให้ ชีวิตดีขึ้นมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวันมากขึ้นมากกว่า
อืม
อ่า
แล้วตอนนี้มี
เออตอนนี้มี
อุ้ย
ไม่มีครับโสดสนิทสิสายหน้า
เอ
โสด
แต่ถ้า
อ
จริงเหรอ
มีจะแจ้งใช่ไหมถ้ามี
จริง
เออ
จะแจ้งพี่ทราบใช่ไหม
ถ้ามีจะแจ้งให้ทราบครับ
ต้อง
อ่ะถ้าเกิดถามว่าสเปคจีเป็นยังไงคะ
เออตายละ
ถ้าชี้มาที่
มีหลายแนวให้เลือกตรงนี้นะ
ครับ เฮ้ยผมไม่มีสเปคเลยแบบว่าถ้าเจอแล้ว spark joy ก็ได้เลย
แล้วที่ผ่านมามี spark ใครไหมคะ
ยังไม่มีเลยพี่อยู่แต่เนี่ยอยู่แต่กับ ทีมงานอยู่แต่กับ
เออ
พี่เอสนะไฟ
เออไอ้จริงเราเหงาไหม
ไม่สรุปถ้ามี spark กระทำใคร
เออจะบาร์กรำไทย
ผมว่าเนี่ยแหละจะมีไทม์เนี่ยแหละ
เออ
มาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือกัน
จริงๆเราเหงาไหมพอโสดมาพักใหญ่
จริงๆทำงานตลอดเวลาจนแบบว่า จน
เขิน
เริ่มขยับไมค์ละเริ่มเขินเยอะแล้ว
อันนี้เขินเหรอ
ถึงว่าความเหงามันมีแต่ผมก็ไม่รู้มือไม้ไปไหนอะพี่
เออ
แป๊บนึงจียกไม้ขึ้นมาทำไมก่อน
เออ
เขินเขินเขินเหรอ
คือความเหงามันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำงานแล้วมัน
ก้อยดูแลไมค์ค่ะก้อย
ก็ลืมใช่ครับ
เอออ่ะตรงนี้พอจะเป็นสเปคได้ไหมคะตรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงไหน
แก่ๆไหม
เฮ้ย
ไอ้จริง
คะชอบแก่ๆไหม
over qualify ครับ
เอามันดีเกินไปค่ะ
ดีเกินไปครับ
เออ
ใช่
โอเค
จริงแต่เราอยากมีแฟนนะ
ตอนนี้ยังเพราะว่ารู้เลยว่าไม่น่าจะมีเวลา อย่างแน่นอนเลยครับ ถ้าจะมีแฟนก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดถ้าจะต้องมี
อืม
แต่ถ้าเกิดมีเปิดแน่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย ผมชิลอยู่แล้วถ้ามีผมก็บอกมีแต่มันไม่มี
เออ
โอเคครับ
โอเค
แต่พี่จะรอนะคะ
ขอบ ว้าว
ขอบคุณมากครับฝากติดตามอนงสองด้วยนะครับเรื่องนี้แบบว่า สนุกมากผมพยายามไม่พูดเข้าเรื่องเพราะว่า คือทุกคนชอบบอกว่าผม
spoil
spoil ครับแต่ว่าเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับมันสนุก
เออ
ไม่คือจีจะเอากลับบ้านไหมหรือว่ายังไง
แสดงว่า แสดงว่าเรากลัวหลุด
คืออนงสองอะมันมีอะไรที่หลากหลายมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ